สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่ รายการแรกนะครับศึกเจ้ามวยไทยที่อ้อมน้อยทางช่องสามนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับเป็นการเจอกันของสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะนะครับวันนี้เจอกับเจ้าลูกคาดนะครับลูกคาดสอสัตสิวัฒน์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลูกคาดนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับครั้งที่แปดนะครับเพชรเอกสิงห์คลองหลวงนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเผด็จศึกต่อแย้มสวนนะครับ เพชรเอกนี่มวยจากปทุมธานีนะครับก็ซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าไม้แหลมมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเผด็จศึกนะครับก็มวยจากกาฬสินธุ์นะครับ ซ้อมต่อแย้มสวนนะครับประเภทมวยซ้ายหลักเหลี่ยมดีนะครับ ฟอร์มสดมากๆนะครับชนะติดต่อกันมา สามสี่ ไฟแล้วนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าสิงห์ดำก่อนหน้านี้ก็ชนะไม้แหลมนะครับคู่นี้ชอบมวยฟอร์มสดอย่างเจ้าเผด็จศึกนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับเป็นการเจอกันของเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับเจอกับบุญชัยสบุญมีฤทธิ์นะครับเดชพิชัยก็มวยจากจังหวัดตรังนะครับซ้อมนาวีอันดามันนะครับที่ภูเก็ตนะครับประเภทมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าบุญชัยมาขณะที่เจ้าบุญชัยนะครับมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมสบุญมีฤทธิ์นะครับประเภทมวยฝีมือนะครับวันนี้มาแก้มือแล้วก็มีเข็มขัดแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันด้วยนะครับวันนี้ยังชอบไปที่เดชพิชัยนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าย้ำชัยได้อีกครั้งนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรธันวานะครับมวยชอบรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับชอบเดชพิชัยนะครับเดชพิชัยแล้วก็เจ้าเผด็จศึกนะครับเดชพิชัยแล้วก็เผด็จศึกนะครับส่วนรายการที่สองนะครับ <coughs> เป็นรายการศึก พี พี ที พี ที วี เกียรติเพชรนะครับทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ก็จัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับยอดสยามน้ำดื่มทูเดย์นะครับวันนี้เจอกับเจ้ากล้องสตูลมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับคู่นี้ชอบไปที่ก้องสตูลนะครับและก็คู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันของเพชรเมืองเหนือนะครับ เพชรเมืองเหนือต่องขาวเชียงใหม่นะครับวันนี้เจอกับเอกอาวุธวันดีทวีชัยนะครับเพชรเมืองเหนือเนี่ยมวยจากกำแพงเพชรนะครับซ้อมวอสุขสันต์ที่เพชรบูรณ์นะครับประเภทมวยฝีมือนะครับนอกได้ในดีครับขณะที่เอกอาวุธนี่มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับประเภทมวยขวาเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเมืองเหนือนะครับและก็คู่รองนะครับศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วนะครับวันนี้เจอกับเจ้าสิงห์ปืนใหญ่สจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือว่าเจ้าสายเพชรเดิมนะครับเจ้าศิลาเพชรนี่มวยจากประจวบนะครับซ้อมปอเพชรไข่แก้วนะครับก็ประเภทมวยซ้ายนะครับครบเครื่องอาวุธหนักแรงนะครับขณะที่สิงห์ปืนใหญ่เนี่ยมวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานสจเล็กเมืองนนท์นะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวนะครับคู่นี้ ชอบไปที่สิงห์ปืนใหญ่นะครับลุ้นเข่าไปปลายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่นะครับวันนี้เจอกับเมาคลีวันของอม เอ็ม บี เค นะครับหรือว่าเมาคลีเพชรสี่หมื่นนะครับเพชรเหนือนี่มวยพิจิตรนะครับซ้อมสอดำรงฤทธิ์ที่พิจิตรนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเข่าในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงครับขณะที่เมาคลีนี่ก็มวยจากกระบี่นะครับซ้อมเพชรสี่หมื่นที่นครศรีนะครับก็ประเภทมวยขวาวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรเหนือนะครับมวยชอบรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับชอบเพชรเหนือนะครับแล้วก็สิงห์ปืนใหญ่นะครับเพชรเหนือแล้วก็สิงห์ปืนใหญ่นะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับ ไปดูคู่รองกับคู่เอกแล้วกันนะครับคู่รองนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าเพชรบัณฑิตโกสันการแว่นนะครับเจอกับเจ้ายอดฟ้า อาจารย์สมโพธนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรบัณฑิตนะครับและก็คู่เอกนะครับเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับเจ้าลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับเพชรหัวหินก็มวยจากพิษณุโลกนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับขณะที่ลูกนิมิตเนี่ยมวยจากลพบุรีนะครับซ้อมสิงห์คลองสี่ที่ลพบุรีนะครับประเภทมวยขวาเก๋าเกมนะครับกระดูกกระเดี่ยวดีกว่าเยอะเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลูกนิมิตนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับชอบลูกนิมิตสิงห์คลองสี่นะครับและก็เจ้าเพชรบัณฑิตนะครับเพชรบัณฑิตโกสันการแว่นนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้ทั้งสามรายการนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ